ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดิฉันนางสาวสุพรรณสาทัศน์ยิ่งยง รับหน้าที่เป็นพิธีกรอาสาในงานถวายพระไตรปิฎกในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ มูลนิธิอุทยานธรรม ก็จะถวายพระไตรปิฎกจำนวน สาม ชุดพร้อมตู้ค่ะ ซึ่งชุดแรกเป็นฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยค่ะ จะนำไปถวายวัดป่าเขากระเจียวจังหวัดบุรีรัมย์ และอีกสองชุดที่เหลือนะคะ เป็นภาษาบาลีฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะนำไปถวายแด่วัดถ้ำดอกบัวจังหวัดเลยค่ะ และเราก็จะนำไปถวายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
หลังจากพระเจ้าตากกู้เอกราชได้ พระเจ้าตากก็ไปนิมนต์พระสงฆ์ ที่ทรงปริยัติให้มาอยู่ที่วัดอินทาราม แล้วก็อัญเชิญพระไตรปิฎกจากที่ต่างๆมาอยู่ที่นี่ ให้พระสงฆ์คัดลอกส่งไปตามวัดต่างๆ ก่อนที่เราจะทำพิธีธรรมยาตรานั้นให้เรา สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสามรอบก่อนแล้วค่อยเดิน เมื่อเดินนั้นเดินด้วยจิตสงบ หรือโยมจะภาวนาอะไรก็ได้ตามที่โยมถนัด
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตังโขปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิตติสัทโธ อภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วดังนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิช
หลังจากที่เรารับศีลกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะนี้ค่ะผู้ร่วมบุญทุกท่านก็กำลังร่วมกันธรรมยาตราโดยเริ่มตั้งขบวนด้วยบายศรีแล้วก็ดอกไม้หอมหลายชนิดค่ะ เพื่อเป็นการอัญเชิญเทพเทวาทุกชั้นพรหมโปรดมาร่วมบุญ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาในกุศลในครั้งนี้ค่ะ การธรรมยาตราแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ในประเทศอินเดียค่ะ ช่วงเวลาสาธยายธรรมประมาณต้นเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ ทุกชาติที่นับถือพุทธศาสนาก็จะแต่งกายสุภาพสวยงาม อัญเชิญพระไตรปิฎกมายังต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ต่อจากนั้นแต่ละประเทศก็จะเริ่มสาธยายธรรมตามภาษาของตนเองเป็นเวลาสิบวันค่ะ
ยิ่งกว่าสัตถาเทวมนุษย์สานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา ติเป็นผู้มีความเจริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้
มุนิวรวจนะ สาธโว เม สุนันตุ ธัมมาสวนกาโร อายัมภทันตา ธัมมาสวนกาโร อายัมภทันตา ธัมมาสวนกา โร อายัมภทัน ตา พุทธังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ สังโฆชิตวา ตถา คโต จะมา ชิมา สัมมาสัมโพธิ ต ง ภานา มาเส
นิตาเย
นิทา ตา
ตาโต อามันเต สิภเว เมหสิเต นะนาเส วิตาโต อนัตติโย อนัตตสันติโต โย จะสันติโต เอ เต เต ภิกขเว อุโภ อันเต โต ทายานิพา นายสังวัตติกตมาสัมพุทธา จักขุกรณียายสังวัตติอายเม วะ ริโย สัมมา สังกัปปะสัมมา วาสัมมา สติสัมมา สมาธิ ตถาคเต นะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีตังโข ปะนะภิกขเว สัมปโย โค สุ โข มิเย ภิกขเว ทุกขสมุทานันทิราคสหคตา ตา ระตังกามตัณหาวิ ตัณหาวิภวตัณหา เยวตัณหายะเสสวิราชนิโรโธ จา เอ วะ ริโย อังคิโก มา มันโต สัมมา อาชีว มา สมา ธิ เยตังทุกขังอริยสัจจา นังอุทริยสัจจังปริญญา ยันติเม ภิกขเว ปันติปัญญา อุตปาทิวิชา อุ ทปาทิอาโล โก ธัมเม สุจักขุงอุทปาทิญาณังเพอนันโนสุเต สุธัมเม สุจักขุงอุทปา ทิตังโข ปนิทัง ทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะหิ นันติเม ภิกขเว ปุเพ อนันโนสิเม ภิกขเว ปุเพ อนันโนสุเต สุธัมเม สัจจังสัจจิกาตา พันติเม ภิกขเว นังสัจจิกตันติเม ภิกขเว ปุเพ อนันโน สัจจันติเม ภิกขเว ปุเพ อนันโน สุเต สุธัมเม อริยสัจจังภาเว ตา พันติเม อุทปาทิอาโล โก อุทปา ทิยาวกีวนาสุวิสุทธังอโห สิเนวตาวาหังสนังสุวิสุทธังอโห สิอาทา หังภิกขเว จะปนาเม ทัสสนังอุทปา ทิอาปุปากมิงพันยมาเน อายาสังภวติตัง อัปปติวัติยังสมเนนวะ พระมเนนวะ สานังเท วานังสัทธังสุตวาเท วา นังสัตตินังเท วา นังสัทธังสุตวา ปารานิมิตวสวะ แต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย คัมภีร์พระไตรปิฎกแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอพระภิกษุสงฆ์ได้โปรดรับซึ่งคัมภีร์พระไตรปิฎก พร้อมด้วยของบริวารเหล่านี้เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติมิตรทั้งหลายอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล จากการถวายพระธรรมนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย